อืมสวัสดีครับผมเอ่อ ก็กลับมาพบกับผมนะครับเอ่อต้านะครับเอ่อตอนนี้ผมกลับมารื้อฟื้นเกมโปรเจกต์เก่านะครับ ที่เคยเล่นค้างไว้ตั้งแต่สมัย สมัย สามสี่ ปีก่อนนะครับผมเอ่อตอนนี้ก็ได้เลิกที่จะกลับมาเล่นมันต่อให้มันจบไปนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Gaia Saver นะครับ ก็เป็นเกมสมัยเครื่อง Super Famicom อ่าเมื่อตอน สอง สาม สี่ ปีก่อนผมได้เล่นเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้เล่นต่อนะครับ แต่ว่าอยู่ใน playlist นะ ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะไปดูตั้งแต่ตอนที่ หนึ่งถึงสี่ นะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ ก็ตอนนี้ผมกลับมาเล่นต่อ แล้วก็มีการใส่โค้ดนิดหน่อยนะ จะได้เล่นให้มันง่ายๆ กระชับเนื้อเรื่องนะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่ง อ่าเวิร์นเวอร์เหมือนตอนคราวที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเล่นต่อเป็นคลิปที่ ห้า นะครับ มันจะมีคลิป หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มันจะมีคลิป stream ของผม อันนั้นก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็ปล่อยมันไป ดูแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้จะเป็นคลิปต่อจากตอนนั้นเป็นคลิปที่ ห้า นะครับ ก็คือ อ่า ในเรื่องของเกมเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับว่าเราเป็น อ่า เหมือนกับเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับ มามีกันดั้ม มีคาเมนไรเดอร์มดแดงนะครับ แล้วก็มีอุลตร้าแมนนะ แล้วก็มีเนื้อเรื่อง original story ต่างๆ เป็นฮีโร่บางตัวนะครับ ที่อยู่ในเกมนี้นะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นต่อ อ่า ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะจบ ก็มีสูตรนิดหน่อยนะ ก็ยังไงก็ดูเอาเนื้อเรื่องหรือดูเอาเป็นแนวสนุก หรือว่าฟังผมพูดไปเรื่อยๆ ดูเกมนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผม อ่า ก็ตอนนี้เนื้อเรื่องก็เข้าสู่บทช่วง chapter ที่ สาม นะครับ อันนี้เป็นต่อจากคลิปที่สี่นะ เป็น walk through ต่อจากคลิปที่สี่นั่นนะครับ ก็คือตอนนี้เราจะมาที่เมืองกลับมาที่เมืองโตเกียวนะครับ แล้วก็เข้าไป ผมจะดูบทสรุปไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ ก็ไปกันเรื่อยๆเนาะ ก็เข้ามาที่โตเกียวนะครับ ตามบทสรุปจะบอกว่าไปที่สวนสาธารณะนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ โคเอน ที่เมืองโตเกียวนะ Into the park speak Midori Aunt ก็คือป้านะครับ ป้าคนนี้อันก็คือป้าเนี่ยครับ Midori no โอปาซังนะครับ เราก็จะได้เครื่องรางมาครับ pendant หลังจากนั้นป้าจะหายไป แล้วก็ออกจากโตเกียว แล้วก็ go all way to Kagoshima นะครับ คาโกชิมะก็คือ map ที่อยู่ไหนวะ <laughs> อ๋อ map ที่เรามาก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ต้องเดินกลับไปนะครับทางเดิมนะครับ ทิศตะวันตกนะครับ บางทีบทสรุปก็ไม่ได้บอกนะครับ ว่าเราไปอะไรมาไงไง บางทีเขาก็คิดว่าคนเล่นก็ต้องเข้าใจบ้างนะครับ เราก็จำจำนิดๆหน่อยๆไปบ้างนะครับ อ่า เราก็กลับมาที่เมือง เอ่อ ประตู เอ้ย ทาง ทางลงนี้นะครับ แล้วก็ลงไปที่คาโกชิมะนะครับ เมื่อกี้ไม่ใช่นะ เมื่อกี้ไม่ใช่ ไมค์อาจจะมีเสียงเบาหน่อยนะครับ พอดีไมค์อันเก่าผมมันเสียไปนะ ผมเอาไมค์ทดแทนมาใช้ก่อน ผมเวลาผมเล่นผมก็ต้องนั่งก้มหน้าเล่นอย่างนี้นะครับ อันนี้น่าจะใช่คากุชิมะ อ่า มาถึงคากุชิมะนะครับ เขาบอกว่าให้เลือกตึกที่น่าสงสัยนะครับ โอยาชิ โอยาชิ บิลดิ้ง นี้นะครับ ก็กลับไปที่ตึกเดิมนั่นแหละครับ ตามเนื้อเรื่องที่คลิปที่เคยมีลงไว้ แล้วก็เขาบอกว่าให้ไปที่ The Lower Right นะครับ ก็คือด้านขวาล่างนะครับ ด้านขวาล่างก็ต้องวิ่งไปอย่างนี้นะ สังเกตได้นะครับว่ามันจะไม่มีมอนมาเยอะแยะเยอะแยะเหมือนในคลิปก่อนๆนะครับ เพราะว่ามอนมันเยอะมาก มันจะเยอะจริงๆนะครับ ทีนี้ที่ว่าเดินแล้วรำคาญแล้วเดินก้าวหนึ่งก็เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า เราก็มาที่ ดอรูมนะครับ ขวาล่างน่าจะเป็นห้องนี้เนาะ อ่า อันนี้คือ Mark Hunter นะครับ เป็นเพื่อนเราที่เคยเจอกันในคลิปแรกๆนะ เขาตามศัตรูไป ตอนนี้เขาจะตามเรากลับมาช่วยเรา ก่อนหน้านี้เราแพ้กับ อ่า อันต้าคิลเลอร์ไปนะครับ เพราะว่าเราสู้เขาไม่ได้นะ คือตามเนื้อเรื่องนี้ อันต้าคิลเลอร์นี่เก่งมาก เราใส่ของให้หน่อยนะครับ ถ้ามี pendant ที่ได้ของมาจากป้าเมื่อกี้ก็น่าจะพอช่วยได้บ้างนะครับ อืม ใส่ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่ของที่ใส่นะครับ ก็มีบางอย่างผมก็ไม่รู้จะใส่ทำอะไรก็ไม่รู้นะ มันเป็นตัวละคร แต่ก็คนละเรื่องกัน แต่ก็ใส่ใส่ได้ก็ใส่ใส่ไปนะครับ อ่า เราก็จะเข้าไปสู้กับ อันต้าคิลเลอร์อีกรอบนึงนะครับ เราก็จะเน้นๆหน่อยนะ เพราะว่ามันก็ มันก็เก่งระดับหนึ่งนะ ต่อให้ ต่อให้ใช้ Action Replay หรือสูตรก็ยัง อ่า ระดับหนึ่งนะครับผม มันก็ไม่ได้กระจอกงอกง่อยขนาดนั้นนะ ลืมเติมมานามาด้วยนะครับ เวรกรรมแล้ว ไม่เป็นไรหรอก น่าจะได้อยู่อืมนี่ ไมซันพันช์ อุลตร้าคิลเลอร์นี่ก็มาจากเนื้อเรื่องอุลตร้าแมนนะครับ ก็ตรงตามชื่อเลย พิฆาตอุลตร้านะครับ พิฆาตแต่อุลตร้าแมนนะครับ อ่า แล้วต่อตอนนี้ก็มาร์คฮันเตอร์ก็จะไปอีกตามเคยนะครับ มาช่วยอย่างเดียวแล้วก็ไป อ่า เราตามเรื่องก็จะกลับมาที่ อ่ากองบัญชาการของเรานะครับ อืม เราก็จะได้ อุลตร้าแมนนะครับ มาเป็นพวกเราในคราวคราวนี้นะครับผม อ่า ได้อุลตร้าแมนมานะครับ เปิดคุยกันนิดนึง ตอนนี้เราก็จะไปลุยฝั่งอเมริกาแล้วนะครับ ดูซิอุลตร้าแมน อ่า นี่นะครับ ชื่อว่าแมนเลยนะครับ แมน ใส่โล่ซะหน่อยนะ จะได้ป้องกันหน่อย กันน้ำชิว นี่อะไรก็ไม่รู้ ใส่ก็ไม่ได้ หอกแคปพอต โอเค ก็ต่อจากนี้ก็คือ ออกจากห้องนะครับ ไปชั้นสอง ตอนนี้ตัวหลักอามูโร่ไม่ได้อยู่กับเรานะครับ ไม่รู้ไปไหน แล้วก็ไปที่ห้อง อ่า เขาเรียกอะไร เหมือนห้องเรือ เรือบินอะไรเนี่ยนะ แล้วก็ ไปที่ Lost Department Group Base นะครับ เรือที่สี่นั่นเอง Lost กองบัญชาการ Lost อันนี้ก็ต่างบีมกัน โอ้ อุลตร้าริงนะครับ ขออนุญาตกดสูตรแป๊บนึงนะ จะได้ ซื้อของซะหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ซื้อไปงั้นแหละ บางทีก็ยังไม่ได้ใช้หรอก โอเค แล้วก็ ปิดนะครับ ใช้สูตรกันเห็นๆเลยนะ <laughs> ไม่อะไรหรอกนะ เกมมันเก่าแล้ว แล้วเราก็ต้องการเล่นให้มันเอาเนื้อเรื่องนะครับผม ก็ ใส่นะ อุลตร้าริงนะ ไหนวะ ใส่ ได้เกิน อ่าใส่แล้วนะครับ ใส่ให้เลโอด้วย อะไรไม่รู้เราใส่ไว้ก่อน อุลตร้าริงใส่ไม่ได้ โอเค ใส่แล้ว โอเคนะครับ ก็เราก็ออกจากห้องแล้วก็ไปที่ห้องซ้ายบน upper left and go to the door to look เข้าไปในห้องคุยกับทากิ นี่นะครับทากิ คุยนี่หน่อยเป็นพิธีนะครับ เกมภาษาสมัยก่อนนี่ส่วนใหญ่คนเล่นต้องพยายามกดคุยเป็นหลักเลยนะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ละคุยไว้ก่อน แล้วก็ไปที่ New Orleans นะครับ อ๋อ Live Lost ไปที่ New Orleans South East นะครับ ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ไป ขออนุญาตสู้สู้ครั้งหนึ่งเนาะ เลเวลจะได้ขึ้นหน่อย เพราะว่าดูแล้ว ท่าทางต้องปั๊มเลเวลอุลตร้าแมนนิดนึง เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ ต้องเปิดสูตรนี้ด้วย สู้กันหน่อยนะ เลเวลจะได้ขึ้น โอเค แล้วก็ปิดนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดตลอดนะครับ เอาให้มันพอดีพอดีก็พอนะ ให้เราเล่นต่อเนื่องก็พอ ไปทาง South East เติมพลังหน่อย นี่คือ Stone Circle นะครับ เป็นเหมือนกับจุดเติม เอช พี กับมานานะครับ อ่า ดิเราก็ South East New Orleans เดี๋ยวไปทางไหนวะเนี่ย อืม ไม่มีทางไปแล้วนะ แถวนี้หรือเปล่า New Orleans New Orleans นี่หรือเปล่า นิวใช่ อันนี้คือ New Orleans นะครับผม ถึงถึง New Orleans แล้วก็เลือกพลาซ่านะครับ ก็คืออันนี้นั่นเองฮิโรบะ อินเดอะพลาซ่าเจออีเวนต์นะครับผม เจอซัง ซังจีโอซัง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 จีโอ ใครจะมาสู้ไหมเราตอบไปเลยครับว่าเราเองเนี่ยแหละครับ ดูที่อุลตร้าแมนมีท่าหรือเปล่า อืม Amazon Punch โอ้ลำแสงสเปเซียมนั่นเอง เอ็กพันช์ ลัชเชอร์ โอเค หลังจากที่ชนะแล้วก็กลับไปที่ลอสนะครับ ไม่รู้มัน <laughs> มันสรรเสริญหรือมันด่าเราก็ไม่รู้ กลับไปที่ลอสนะครับ Sure. อันนี้ New Orleans ใช่ไหม เอ้ยถูกแล้วนี่ลอสลอถูกแล้ว อ่าก็มาเลือก Department Quarter Group น่าจะอันนี้นะคาตุไทยคาคุไทยอ่าใช่แหละ In the department go to the door the near me room in this room อันนี้แหละ โอ้ อืม อืมก็อัพโหลดไลคุยกับอิเดะ อิเดะนี่ไงอิเดะ ที่อิเดะ ก็จะได้เครื่องกำเนิด สาม ดี Illusion มานะครับ เครื่องภาพสามมิตินั่นเองว่ากันเถอะ แล้วก็กลับไปที่ The Beetle go back in the room when the Beetle อ๋อ กลับไปที่ไอ้ท่าไอ้ท่าเรือเราครับ ท่ายาน The Beetle ไปที่ลอนดอน Yeah London go to London go to London แล้วมีอะไรใหม่มั้ยเอ้ยกดผิด โอ้ อุลตร้า อุลตร้าอาเรอุลตร้าเฟนเซอร์ อืม ซื้อสักหน่อยก็ได้นะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ผมไม่ได้ตัดคลิปอะไรนะ ก็ให้คนดูเห็นกันเรียวๆเนี่ยนะครับ ว่า ซื้อใช้สูตรอะไรยังไงนะ อันนี้ก็อุลตร้าริง อุลตร้าริง แล้วก็เอาใช้ไม่ได้ ทำไมอ่ะ เอ้าใช้ไม่ได้ปะโท เอ้าปะโทจะซื้อมาทำไมล่ะเนี่ย อ่าแล้วนี่เราก็มาถึงลอนดอนแล้วนะครับ ลอนดอน Leave that room after that go to the lower left ซ้ายล่าง แล้วก็ออกแมวโอ้ทำไมวะ แล้วก็ไปบ้านเซราเฮาส์นะครับ หรือว่าบ้านของตัวนางเอกในกันดั้มนั่นเอง Speak to the Sarah แล้วซาร่าอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่นี่ เซรานะครับ น้องสาวของชานั่นเองนะครับ Speak to Sarah แล้วก็เลือก Department Group Headquarter On the right and go to the draw อืม Go to the right Index room อ๋อ เฮ้ย ขอคุยนี่แป๊บนึง กลับไปที่ยานเรานะครับ ไปกลับไปที่ยานเรานะ คาริคาริ กลับไงวะเนี่ย <laughs> คาริคาริ พอเราเข้ามาที่เมืองนี้แล้ว เราก็เลือกอัสราม ซึ่งมันต้องอยู่ที่เดียวนั่นแหละ ไปที่ชั้นสอง หาทางขึ้นชั้นสองให้ได้นะครับ เจอแล้วทางขึ้น Go around to the lower right ก็คือหาทางไปทางขวาล่างนะครับ เกมนี้มันทางเดินก็จะแพทเทิร์นเดียวกันนะเนาะ เดี๋ยวนะ and go to the door to the prison room เข้าไปในห้องขังก่อนนะ โอ้ โดนขังกันเต็มเลย แซด เอ็กซ์ ก็โดนขัง ไรเดอร์ ไรเดอร์วันนะครับ อันนี้ อัสโทราครับ แอส อุลตร้าแมนตัวไหนวะ อัส อัสโทราเหรอ มีเกรดอยู่ด้วยนะครับ อุลตร้าแมนเกรด เราจะช่วยหมดก็หมดแล้ว ก็จะเจอลูกกระจอกนะครับ จ็อกเกอร์กีกีนะครับ นี่ไงกระโดดสับ มาทำไมไม่รู้นะครับ คั่นเวลา จากห้องนี้นะครับ ก็ไปที่ห้องซ้ายบน เดี๋ยวนะ มันบอก never seen after try to the door room now to the left and go to the door to another อ๋อ จะมีห้องขังอยู่ในนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็เราต้องเช็ค ว่าหมดหรือยังเนาะ เช็คหลายห้อง เช็คหลายห้องเลยนะครับ อ้าว มีหลงเหลืออยู่ด้วยนะครับ <laughs> ไรเดอร์คิลเลอร์นะครับ มีอุลตร้าแมนคิลเลอร์ แล้วมีไรเดอร์คิลเลอร์ด้วยนะครับ เจออีกแล้ว อืม ก็ ช่วย ช่วยฮีโร่ได้นั่นนะครับผม กลับมาก็จะมีซีนอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะจบ chapter ที่สามนะครับ ก็เดี๋ยว เล่นไปทีละ chapter หนึ่งเนาะ ถ้า chapter ไหนยาวก็ผมก็จะแบ่งเป็นสอง chapter แล้วกันเนาะ อย่าลืมมาดูกันนะครับ เกมนี้ผมกลับมาเล่นใหม่แล้ว เล่นให้มันจบๆไป คนที่เล่นเกมนี้ค่อนข้างมีน้อยนะครับ ผมเองก็บอกตรงๆว่าเล่นเกมนี้แล้วมันก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน <laughs> คือผมก็แก่แล้วนะ เล่นเกมพวกนี้มันก็ต้องใช้พลังงานเยอะนะครับ เล่นต่อเนื่องเหมือนกันเถอะ ก็เลยต้องใช้ อ่า อุปกรณ์ช่วยนิดนึง ก็จะขึ้น chapter ที่สี่นะครับ To be continue chapter ที่สี่นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็เดี๋ยวอัพวันละคลิปมันเนาะ เหมือนเดิมเนาะ ถ้าเกิดใครที่ชอบก็รบกวนให้กำลังใจกันได้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe กันหน่อยนะครับผม ก็ผมก็มีเล่นเกมมีนะ แล้วก็มี .A ด้วย แล้วก็มี อ่า Dota นะครับ Dota สอง นั่นแหละ แล้วก็มี Call of Duty นะ ผมเล่นสนุกๆกับเพื่อนฝูงนะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปที่อัพลงมาแบบไม่ได้ตัดบ้าง หรือตัดบ้างนะครับผม ก็ตอนนี้ก็กำลังฝึกตัดงานด้วย ก็อาจจะมีตัดเป็นไฮไลท์เอามาให้ดูสนุกๆนะครับผม ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ อ่า ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่สี่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ